ตอนนี้เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ สวัสดีทุกคนนะคะ ต้อนรับเดือนพฤษภาคมนะคะด้วยการอัปเดตไพ่นะคะ อัปเดตความรู้สึกในใจของเขาที่มีต่อคุณกันนะคะ เป็นการทำนายไพ่โดยรวมเป็น random เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่า ตอนนี้เขาคิดและรู้สึกอย่างไรนะคะ มาอัปเดตความในใจของเขากันเลยนะคะ ทุกคนเนาะ เป็นการทำนายไพ่โดยรวมนะคะ ก็ขอให้คลิปนี้ออกมาเป็นพลังงานปัง พลังงานดี พลังงานบวกนะคะ ขอให้ทุกคนที่เข้ามาเจอในคลิปนี้ก็กดแชร์กดรับคำทำนายกันไปเลยนะคะอ่าจะได้ปังๆนะคะ จะได้สมหวังในความรักกันเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ พลังงานไพ่ออกมาค่อนข้างดีอยู่นะคะ ลูกๆ โอ้โห ทุกคนขอบอกเลยว่าคลิปนี้เขารักลูกๆเห็นไหมคะไพ่ใบที่สิบบอกรัก ดูสิลูกๆนะคะ เขามีความรู้สึกดีๆให้เขานะคะ รักลูกๆ โอ้โห ตอนนี้นะคะ ตัวเขานะคะกับลูกๆเนี่ยเป็นพลังงานที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะต้องแยกทางกันหรือทำงานนะคะ ทางไกลมีภารกิจ เขาบอกว่าอย่าน้อยใจ อย่าเพิ่งโมโหเลยนะ กินข้าวคนเดียวไปก่อน เออ อย่าติดเพื่อนล่ะ <laughs> นะคะ ลูกๆนะ น่ารัก วันนี้พลังงานกรุบกริบมากนี่ แล้วเขาคิดในใจนะคะว่า เออ เดือนนี้เนี่ยเขาอาจจะมีของฝากของขวัญนะคะ ของกำนันติดไม้ติดมือนะคะ เออ เนี่ยเขาคิดว่าลูกๆเนี่ย คือคนที่ใช่ของเขา เขารักนะ เขาผูกพัน เขาคิดว่าอนาคตเนี่ยอาจจะได้ตกลงแต่งงานอยู่กินนะคะ คือคุณเนี่ยเป็นคนในใจเขาที่เขาคิดอยากจะเลือกเลยนะ อยากจะเลือกมาเป็นคู่ครองคู่ชีวิตกันเลยทีเดียวนะคะ แต่ตอนนี้จำเป็นนะคะที่ต้องแยกจากกันชั่วคราวด้วยเรื่องของหน้าที่การงาน อาจจะมีการโยกย้าย หรือเรื่องของการเรียนการศึกษาที่แบบเฮ้ยต่างคนต่างสอบได้ที่อื่นแล้วมันต้องห่างไกลกัน แต่เขาบอกว่ายังรักยังมี passion อย่าโกรธอย่าโมโหอย่าน้อยใจ นะคะ เนี่ยดูสิ เขายังแบบ นะคะ เนี่ยเห็นไหม มีเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ มีเรื่องของการโยกย้ายที่อยู่ที่ทำงานหรือที่เรียนที่ศึกษานะคะ มีความสัมพันธ์ที่แบบว่าเอออาจจะต้องห่างไกลกัน แต่ว่า หัวใจไม่ห่างนะคะ ลูกๆ เขารักนะ เขายังรักยังผูกพันเห็นไหมเนี่ยเขายังนึกถึงนะคะ เรื่องราวในอดีต แล้วอยากจะเจออีกครั้งหนึ่ง อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ อยากจะไปต่อนะคะ ทุกคน คือดีงามมากกดรับคำทำนายกันเลยค่ะทุกคน คลิปพลังงานบวกคลิปปังสมหวังในความรักนะคะ